Elf ประตูย้อนนะครับ ตาเดียวครั้งแรก เกียร์คอด้วยนะครับเนี่ยเกียร์คอ
<laughs>
เหยียบปั๊บ
ด้านหน้า
ย้อนตรงเลย
ครับ
นี่เกียร์สาม โอ้โหสุดยอดเลย เกียร์คอครั้งแรกเดิมๆ
<laughs>
รถคันนี้นี่มาจาก ไหนนะราชบุรี
ครับผม
ถ่ายหนังมาแล้วหลายเรื่องเลยเนี่ยโอ้เป็นเกียรติมาก น้องมานันชัย มาหาถึง เออความรู้สึกมันมุมมองมัน
เป็นไงบ้างครับ
โคตรโคตรเท่อะ มุมมองมันแบบว่าคือเห็นหมดอะ
ครับ
ไม่เหมือนกับไอ้ กับกระบะแล้วมันเตี้ยๆมุมมองแคบๆอะ เปลี่ยนเกียร์ นี่
<laughs>
นิ่มมาก
ครับ
ช่วงล่างโอเคเลยนะ ให้อารมณ์เหมือนแบบว่า
ครับ
มันก็ไม่กึ่งรถบรรทุกเนาะแต่ว่ามันก็แบบนุ่มนะเหมือนออก
ครับ
ออก รถกระบะเลย แต่กระเช้าพวงมาลัยกระเช้าหมด กดได้ไหมนี่
ไม่ได้เพราะว่าอ่าแปลงมาไว้ตรงนี้นะ
อ๋อ นี่ว่ะ
เออ
เอสเนี่ยนะ
เออ ได้ครับ
อ่า
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวนี้เราขับเอาอะไรไปส่งใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปส่งอะไรให้ เชฟรับคันสีฟ้านะครับนี่
ครับ
มีคนมาช่วยแล้วมีคนมา ช่วยส่งอะไร รถเก่าต้องดูแลกัน ไอ้มันก็ไม่หนักนะพวงมาลัยก็เบาดี
ครับ
เออ ต้องหาสักคันแล้วนี่
ถ้าเป็นยางแบบเออรถคอกนะครับแบบรถกระบะคอกมันจะหนักครับ
อ่า
อันนี้หน้ามันหน้ามันแคบเป็นยางดอกสร้อย
อืม มันสายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยลม
ไม่ได้พังนะ อ๋อมัน
ว่า